ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวคุณยายทองพูน ก็เล็มหญ้าอยู่ครับ อันนี้ไม่มีหญ้ากิน แถวนี้มีที่หญ้าสั้นๆครับ ก็เล็มกินเหมือนวัวเลยครับ พอกินเนเปียหญ้าเนเปียมันก็เบื่อ อยากกินอย่างนี้ ทีนี้ไม่มีอะไรครับ นี่เป็นตอฟาง อยู่ที่นาครับ ก็ไม่กินก็ตายไปหมดแล้ว นะครับ เอาละเอา นี่ครับก็เดินเล่มอยู่ครับ กินก็ ไม่มีหญ้ากินก็น่าสงสารจริงๆนะครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดีคนไหนที่ มีอุปถัมภ์จะช่วย เหลือคุณยาย ทองพูนครับดูสิ หญ้าก็ไม่มีจะกินครับ ที่นี่แห้งแล้งมากครับ ก็ถอนกินนี้ครับ อยู่ในป่ายูคา อยู่ก็เล่มกินอย่างนี้ครับ ดูแล้วก็น่าสงสารจังครับ มานี่มานะ หันมาเร็ว ถอยละถอยเบนมา เบนมานี่มา เบนมาเบนมาไปไหนเนาะ เบนมา เบนถอยมาถอย ถอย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 มา เบนมานี่มาถอยมา มาถอยกินถอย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  ถอยละถอย ถอยมา ถอยมา ถอยมาเร็ว มามามา มาเบมา เนี่ยสั้นๆนะครับเขาเล่มกินเนี่ยครับ เป็นไป เป็นกินอะไรกูไม่มีอะไรให้กิน เล่มไป ดูครับท่านพี่น้องท่าน ผู้ใหญ่ใจดีเห็นคุณยายถอนกินหญ้าครับ แถวนี้ไม่มีหญ้าจะกิน นี่เป็นที่น้ำท่วมครับหญ้าเพิ่งเกิด ครับ <coughs> กินต้นสับปะรดก็เบื่อกินจนหญ้าเนเปียก็เบื่อกินทุกวันทุกวันครับ ถอย เห็นไหมเห็นไหมเฮ้ย ไป กินไปลูกเอ้ย นี่ครับ เขาเริ่มกินอย่างนี้ ครับ ก็ท่าน FC ท่านใดที่ มีจิตเมตตาอุปถัมภ์ ให้คุณยายทองพูน ครับนี่ กินหญ้าเล่มเหมือนวัวเหมือนควายครับ น่าสงสารจริงครับ กินไปลูกเอ้ย นี่ก็ ประมาณ 4 โมงเย็นนะครับ ก็ปล่อยเขามาหากินแถวนี้ครับ ครับ <coughs> สวัสดีครับคุณ ผู้ใหญ่ใจดีวันนี้คุณยายได้ ขึ้นจากอาบน้ำเสร็จก็ เพิ่งมาเล็มหญ้าแถวนี้ครับ ดูเขากินครับ น่าสงสารจังครับ อร่อยไหมยาย หือ อร่อยไหม ได้เล็มหญ้า ครับ ขอครับ สวัสดี วันนี้ได้คลิปขนาดนี้ครับ ก็กลางวันก็ได้ไป คุณลุงได้ไปที่ปลูกหญ้าไว้ ก็เลยไปดู เพิ่งกลับมาครับ นอกจากนั้นเขาให้ลงอาบน้ำเสร็จ เขาก็มาเดินเล่นเล็มหญ้าแถวนี้ครับ ครับ ก็ขอขอบคุณ วันนี้สวัสดีครับทุกท่านครับ FC ที่ใจบุญ ใจเมตตา ใจมีกุศล สุนทานกับคุณยายทองพูนครับ จบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ